เราดูนะฮะ เฮ้ยขับโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยว่าแล้ว
ช่วยได้เปล่า ไอ้ปอนโทรเรียกหน่อย โทษนะโทษนะโทษนะเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าก่อนเงยหน้าเงยหน้า เอามือออกเอามือออก
ดับเครื่องก่อนได้ไหมพี่
โทษนะ
มีกุญแจแล้วครับ มันเป็นหลุมโผล่มาพี่
โทษนะโทษนะ นี่นะ
พี่มันไม่มีอะไรกั้นเลยเหรอ
ไอ้โทรหน่อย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 
โทรศัพท์ไม่มีตังค์นะพี่ โทรศัพท์ใครมีตังค์โทรให้หน่อยได้ไหมฮะ
ใครโทรหาคนยิงได้บ้าง ครับผมมากครับ โทษนะ
ว่าแล้ว
ข้างหลังนะครับ
รถเบียดแล้ว
ไม่ใช่ครับไอ้เนินเหี้ยนี้ครับ
ไม่พี่ นี่ครับมันเป็นเนินอ่ะพี่เห็นไหม
กำลังถ่ายเตือนคนอยู่เลยเมื่อกี้ผม
เนี่ยผมถ่ายคลิปไปอยู่แบบ มันมองไม่เห็นพี่ผมก็เกือบล้ม
เหรอ
ใช่
อ๋อเหยียบก้อนหินนั่นน่ะเออ
น่ะ มันเป็นถนน
ตอนผมเลี้ยวเข้ามาเห็นพากันถ่ายก้อนหินอยู่
ผมกำลังถ่ายเตือนคนอยู่เลยจะเอาลงเฟซเตือนคนว่าระวัง โดดเห็นพอดีเลย ตามแล้วตามแล้วตามแล้ว น้องมีภาพปอนเปิดแฟลชโบกดิ